คิมิวา ดาเลน่าจะโชกะ อ๋อ ตอนมันบินปาดโฉบเราก็แค่ ไอ้นั่นเอา ทุกอย่างต้องโดดหลบทุกอย่างต้องโดดข้ามหัวโอเครู้เรื่อง ก็จะเอานั่นไง เดี๋ยว ปึ๊บนี่เน้นโดดข้ามหัวเน้นโดดข้ามหัวเอาโอเคสวย นี่นี่นี่ปิ้ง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  ปึ๊บโดดข้ามโอเคเออ เน้นโดดข้ามหัวเป็นหลักแล้วก็ปาใส่เอา ปาใส่ไม่พอปั่นด้วยเอาดิ โดดข้ามเอา โดดฟันไม่ถึง โดดข้ามเอา ไปแล้วโอ้โอ้ยเดี๋ยวโดดไปโดนอันนี้เขาเรียกว่าโดดไปโดนโดดไปรับแต่โดยดีอืม โดดข้าม สวย เอาดิ อุ้ยมันร้องแล้ว อู้ เอาว่ะคอมโบอ่ะ เฮ้ยอันนี้อะไรอุ้ยของใหม่เฮ้ยเดี๋ยวก่อนมีย้อนกลับมีย้อนสอนโอ้โห โอ้โหโอ้โหเรียกได้ว่าร้ายอุ้ยเอาแป๊บนึงโดนเอาหน้าถูกันเดี๋ยว แป๊บนึงปืดแล้วมันก็จะปั่นกับพื้นมาสวยแล้วก็โอ้โห What is that combo รับชมไลฟ์สดก่อนใครได้ที่ Nkioo Channel